ฮะ ทำไมไม่ลดอ่ะ
ไม่ อ่าลดแล้ว
เออลดแล้วโอเค
ลดแล้วนะป้า
อ่าครับครับ เอ้ยลงมือลงมือ นี่ไง
อ๋อต้องเลือกก่อนเงินสด
ขอบคุณลูกค้านะคะที่กำลังรอชำระค่าสินค้าอยู่นะคะ เรามีแคชเชียร์เปิดบริการอีกหนึ่งเครื่องนะคะ ทางด้านแผนกเบเกอรี่นะคะ คุณลูกค้าสามารถเดินไปชำระได้เลยนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีคิวนะคะ คุณลูกค้าสามารถชำระได้ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินสดบัตรเครดิตเดบิต หรือว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ทางด้านแผนกเบเกอรี่นะคะ เราเปิดแคชเชียร์บริการอีกหนึ่งเครื่องนะคะคุณลูกค้าไม่ต้องรอหน้าร้านรอนานนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ซื้อสินค้าไม่เกินสิบชิ้นนะคะ
แล้วไงต่อ อ๋อหยิบไปหมดเขามีในฟัง
แล้วก็ทาง